แอลลี่ ICON คนรุ่นใหม่ เส้นทางของแอลลี่อชิรญา นิติพล ศิลปินเบอร์แรกของค่ายเพลง โฟร์ วัน วัน Music นั้นเรียกได้ว่าเปิดตัวสุดปังเข้าสู่กลางใจแฟนๆ T-Pop ไปได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวครับ ซึ่งย้อนกลับไปก่อนหน้านี้แล้ว ชื่อของแอลลี่ก็เป็นที่คุ้นเคยของแฟนๆ คอข่าวบันเทิงอยู่ประมาณหนึ่ง เพราะเธอเป็นทายาทของศิลปินนักแสดงอ่ำอมรินทร์นิติพล ที่มีชื่อเสียงและมีผลงานการแสดงต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ ดังนั้นการเป็นทายาทคนดังก็ทำให้เธอเป็นที่รู้จัก และในวัยเด็กนั้นแอลลี่ก็เป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่ช่างพูดและกล้าแสดงออก การที่แอลลี่ไปออกรายการต่างๆ พร้อมครอบครัวจึงเป็นภาพที่ชินตา และได้รับความเอ็นดูจากผู้ใหญ่เป็นอย่างมากแต่เมื่อเติบโตขึ้นแอลลี่ก็ค่อยๆห่างหายไปจากหน้าจอ จนแฟนๆได้เห็นเธออีกครั้งในภาพยนตร์ น้องพี่ที่รัก กับบทบาทนางเอกในวัยเด็ก และการกลับมาครั้งนี้ก็ทำให้เธอเริ่มได้รับความสนใจอีกครั้ง จากกลุ่มวัยรุ่นและคนรุ่นใหม่ที่ไม่เคยรู้จักเธอมาก่อน หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็แจ้งเกิดในวงการบันเทิงไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะศิลปินเดี่ยวคนแรกของค่ายเพลง โฟร์ วัน วัน Music ที่เปิดตัวสุดปังพร้อมกับเพลง How to Love ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมส่งให้แอลลี่เป็นหนึ่งในศิลปิน T-Pop ที่มาแรงและน่าจับตามอง ทั้งยังได้รับความรักและกำลังใจจากแฟนๆ มากมายอีกด้วยครับ สิ่งดีๆ ที่ได้รับจากแฟนๆ จึงเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้แอลลี่พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพออกมาให้แฟนๆ ที่เชื่อมั่นในตัวเธอได้ภาคภูมิใจ เส้นทางความสำเร็จตั้งแต่ซิงเกิลแรกของแอลลี่เหมือนโรยไว้ในกลีบกุหลาบ แต่ในความเป็นจริงแอลลี่พยายามพิสูจน์ตัวเองมาตลอด แม้จะต้องเสียน้ำตาในช่วงที่เป็นศิลปินฝึกหัด แต่ในเวลาเดียวกัน เธอก็ทำความเข้าใจกับเรื่องราวที่ต้องเผชิญ หมั่นเติมกำลังใจให้กับตนเอง แล้วลุกขึ้นอีกครั้ง เพื่อทำตามความฝันให้สำเร็จ จนทำให้เธอเดินทางมาถึงวันที่ได้เดบิวต์และพบกับแฟนๆ หลังจากที่ส่งเพลง How to Love ออกมาแล้ว สาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ก็กลับมามอบความสุขผ่านเสียงเพลงอีกครั้ง ในซิงเกิลที่มีชื่อว่า No Matter What I Do ที่เต็มไปด้วยสีสันและความสดใส ชวนให้ผู้ฟังได้แฮปปี้ตามที่เธอตั้งใจไว้ได้สำเร็จ ดังที่แอลลี่เคยให้สัมภาษณ์ว่าการเป็นศิลปินทำให้เธอมีความสุข เพราะเธอชอบร้องเพลง ทุกครั้งที่ได้ร้องเพลงก็รู้สึกแฮปปี้ และเวลาที่รู้สึกไม่ดี เธอก็จะใช้ดนตรีมาช่วยเยียวยาเหมือนกัน ดังนั้นเธอจึงอยากให้เพลงของเธอสามารถเติมเต็มและเป็นความสุขให้กับคนอื่นๆได้ด้วย วันนี้แอลลี่ในวัย สิบแปด ปี ก็เป็นที่รู้จักในวงกว้าง ด้วยฝีมือและความสามารถที่เปล่งประกาย รวมถึงเสน่ห์เฉพาะตัวที่แอลลี่เป็นคนอัธยาศัยดี น่ารัก ร่าเริง สดใส ใครๆที่พบเจอต่างหลงรักเธอได้อย่างง่ายดายอีกด้วยครับ นอกจากจะเต็มที่ในเรื่องการทำงานแล้ว เรื่องเรียนของเธอก็น่าชื่นชมครับ ในช่วงการเตรียมตัวเป็นศิลปิน แอลลี่ก็ได้เรียนออนไลน์เป็นหลัก ควบคู่ไปกับการฝึกฝนอย่างหนัก จนมาถึงวันนี้ เธอสามารถสอบเข้าวิทยาลัยดนตรีที่มีชื่อเสียงระดับโลกอย่าง Berklee College of Music ณ เมืองบอสตัน รัฐเมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา และได้เป็นนักศึกษาเต็มตัวแล้ว โดยเธอจะเรียนออนไลน์ และทำงานควบคู่กันไป ตลอดระยะเวลา สี่ ปีหลังจากนี้ ด้วยความสามารถและเสน่ห์ รวมถึงความรับผิดชอบ และศักยภาพของแอลลี่ที่มีเต็มร้อย ก็ทำให้เธอได้รับความไว้วางใจให้ร่วมงานกับแบรนด์ต่างๆ และงานพรีเซนเตอร์สินค้าอีกนับสิบตัวเลยทีเดียว และแอลลี่ในวันนี้ก็คือหนึ่งใน ICON ของคนรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองจริงๆครับ